ค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
กีตาร์ที่ฝากไว้ได้ยังคะ
ครับ นี่ฮะอืมนี่ทำให้อย่างดีเลยนะไปลองดูก่อนนะครับไปลองดูก่อนครับ
พ่อ
ฮะ
ไปมหาลัยก่อนนะ
นั่นน่ะว่าลูกสาวผมเองเมื่อก่อนน่าเป็นสาวซ่าหน้าดูใครจีบก็ไม่สนแต่พอมีแฟนเท่านั้นแหละ
พอมีแฟนเท่านั้นแหละ โอ้โห
ก็ถึงความรักสุดที่
แฟน
แฟนมันนั้นอ้าว
เอาอะไรเนี่ย
อ้าวไปไหนนู่นไปนี่ตลอดเวลาเลยเฮ้ย
พ่อ
พ่อคิดอะไร
ดังมาถึงนี่
วันนี้วันเกิดหนูนะ
เหมือนแม่มันเลย
นี่มันสองปีแล้วนะ
อย่างนี้ทุกที
เขาจะบอกหลายคนแล้ว
มันจะเกินไปแล้ว
แค่นี้ก่อนนะครับเพราะต้องไปขึ้นเครื่องแล้วครับผมซื้อของมาฝากนะ
แต่ จุ๊บ เฮ้ยมันไปเลยมันถึงมันตายแล้ว
พี่หนังตาย
แล้ว
อะไรอ่ะพี่หนังตายแล้วอ่ะ
เสียตอนนี้เนี่ย
มันมี